ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้วิธีการถอดปริมาณวัสดุแล้วคิดราคาการสร้างบ้านนะครับผมจะเริ่มต้นจากบ้านก่อนนะครับแล้วก็ต่อยอดไปหางานต่างๆนะครับบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนเข้าใจง่ายอยู่แล้วนะครับเราจะเริ่มต้นจากด้านล่างนะครับขึ้นด้านบนนะครับซึ่งงานแรกเลยนะครับผมจะเรียกว่างาน ดินครับ งานขุดดินเพราะว่าเวลาเราทำงานนะครับเราก็ต้องมีการขุดดินถูกไหมครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับทั่วไปแล้วก็จะมีการ clearing หน้างานนะครับคือ clearing ก็คือ ทำความสะอาดหน้างานปรับพื้นที่นะครับ clearing นะครับปรับพื้นที่หน้างานแล้วก็เมื่อปรับพื้นที่หน้างานแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมานะครับขุดดินนะเพื่อวางฐานรากครับ โอเคเราจะเริ่มต้นยังไงครับเริ่มต้นจากการสร้างโมเดลก่อนครับ ในแบบนะครับในแบบเนี่ยนะครับเราจะเป็นอาคารนะครับ เป็นแบบ ห้องแถวเล็กๆนะครับ โอเคขนาดหน้ากว้าง8เมตรคอมมา12อันนี้คือนะครับอาคารเราเป็นขนาดนี้ครับ8คูณ12นะครับโดยที่ตัวคานนะครับจะมีคานกลางตรงนี้ นะครับแล้วก็ จะมีเป็นคานอีก4เมตรครับ ใครที่ไม่คล่องนะครับไปดู Zero to Hero นะครับจะเข้าใจนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราจะไม่สอนพื้นฐานในชุดนี้นะครับ เรามีชุดการสอนพื้นฐาน SketchUp Zero to Hero 88 ตอนแล้วนะครับ อ่ะตามนี้นะครับทุกคน 4 4 4 4 4 นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ ชายหญิงครับตรงนี้ อันนี้ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับ โอเค ครึ่งหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้ว เอาละผมจะ ลบทิ้งครับ เฟซทิ้งหมดครับคลิกแล้วก็ delete นะ และผมก็จะ make group ครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วอันนี้คือแนวของนะครับเสานะก็คานของเราครับ คลิกขวาแล้วก็ล็อกครับ เอาง่ายๆเลยนะไม่ต้องซับซ้อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ฐานรากของเราเนี่ยมันเป็นฐานรากขนาด1คูณ1เป็นฐานรากแผ่นะครับแล้วก็ลึก25เซนดูนะอย่างนี้ครับ ฐานรากของเราครับ จมดิน ตรงนี้บอกว่า1เมตรในแบบ นะครับแล้วก็ตัวฐานรากเราลึก25เซนครับ นั่นเองเนี่ยนะครับเราก็ต้องขุดดินลงไป1เมตร25ถูกไหมครับแต่เรายังมีอนาคตนะครับเดี๋ยวจะมีการเทนะจะมีการปรับลีนครับ5เซน 0.05 แล้วก็มีรองทรายหยาบครับที่พื้นนะครับอีก10เซนครับ 0.1 นะครับหรืออีก15เซนนั่นแหละดังนั้นเองถ้าเราจะขุดดินครับเราต้องขุดให้มันเกินนะครับดังนั้นเองเนี่ย1 อันนี้ตัวยืนนะครับ1นะครับ อันนี้คือ15เซนอันนี้อีก25เซน ก็กลายเป็น40เซนถูกไหมครับโอเคก็คือขุดลงไปนะครับเมตร40นะครับอันนี้เคลียร์เนาะขุดลงไปเมตร40นะครับ ด้านกว้างครับฐานรากเรานะครับกว้าง1คูณ1ครับ แต่ผมจะขุดเผื่อออกไปด้านข้างอีกนิดนึงนะครับ อีก15เซน 0.15 ครับสองด้านเลยครับดังนั้นเองก็จะบวกไปอีกนะครับ ด้านหนึ่งก็กลายเป็น2ด้านของ15เซนนะครับก็กลายเป็น30เซนก็เป็นเมตร30คูณเมตร30ลึกเมตร40ครับโอเค กด R สี่เหลี่ยมครับ 1.3 1.3 จากนั้นพุทพูลงไปข้างล่างครับ 1.4 และนี่แหละครับคือดินครับคลิกรัวครับคลิกขวา make component ครับตั้งชื่อว่า ดิน ขุด ฐานรากนะครับ เป็น component เลยครับโอเคในกรณีนี้ครับต้องการเปลี่ยนแกนก็ดีเหมือนกันนะเอาแกนไว้ตรงนี้ครับกดตรงนี้ครับ set component axis เอาแกนไว้ตรงนี้ครับ ไปดู zero to hero นะจะเข้าใจนะครับเรียบร้อยครับ create จากนั้นครับผมจะ copy ครับ เอามาวางครับ เอามาวางครับตำแหน่งที่ดินขุดครับ แล้วก็ copy ครับ copy แล้วก็ copy ครับเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็จะมีดินขุดฐานรากเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้ที่ outliner ครับ ทุกคนต้องไปดูคลิปช่วงแรกมาก่อนนะ outliner เห็นไหมครับจะเห็นว่า นี่คือดินขุดฐานรากเห็นไหมครับทั้งหมดเลยตอนนี้คือกรุ๊ปอะไรครับอันนี้ grid line อันนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ เรียบร้อยครับเอาละนะครับ concept แรกเลยนะเริ่มต้นยังไงนะครับในการคิดนะครับปริมาณวัสดุนะครับ โอเคเรากดตรงนี้ครับ Extension Lab ครับ จากนั้นไปที่คำสั่งครับ Quick BOQ ครับ กดคำสั่ง Quick BOQ ครับ เรียบร้อยครับ และเราจะเห็นหน้าต่างโปรแกรม Quick BOQ โผล่ขึ้นมาครับ อีกทีนะให้ทุกคนกด Quick BOQ นะครับแล้วคลิกตรงนี้ครับ แต่เริ่มต้นเลยนะครับทุกคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ มันจะกลายเป็นภาษาอังกฤษก่อนครับ เดี๋ยวผมปิดก่อน กด Quick BOQ นะ กดตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนครับแบบนี้ เอาละครับวิธีการต่อไปครับถ้าเราต้องการปรับเป็นภาษาไทยครับให้เรากดปุ่มนี้ครับ Option ครับ จากนั้นนะครับที่ General เนี่ยให้ปรับเป็นภาษาไทยครับ จากนั้นกด Apply General UI Language ภาษาไทย Apply ครับ จากนั้นปิดโปรแกรมครับ แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ Quick BOQ มันจะกลายเป็นภาษาไทยครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วขยายได้นะ โอเคครับต่อไปครับ อีกครั้งหนึ่งครับไปที่ตัวเลือกครับ คราวนี้นะครับ เราปรับทศนิยมได้ครับสองตำแหน่ง สองตำแหน่ง สองตำแหน่ง ทศนิยมหน่วยเงินครับผมปรับเป็นศูนย์นะเพราะว่าไม่อยากจะปัดมีเศษสตางค์ครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับแต่ผมเลือกสองตำแหน่งพอครับสกุลต่อท้ายครับไม่ต้องใส่นะไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องใส่เพราะว่ามันยุ่งยากซับซ้อนครับในการทำงานครับ โอเคตั้งค่าหน่วยพื้นฐานครับอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เป็นหน่วยเมตรอยู่แล้วครับคนไทยก็ใช้เมตรอยู่แล้วครับ เบ็ดเตล็ดครับ แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับปิดทุกตัวนะครับถ้าใครยังไม่ปิดนะก็ปกติเปิดอย่างนี้ก็ปิดทุกตัวครับ ยกเว้นตัวนี้ครับ show empty row ครับ ให้เราเปิดไว้ครับ เดี๋ยวจะเข้าใจเองนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับเอาตามนี้ก่อนนะครับ โอเคไม่ได้แล้วครับก็ถือว่า เสร็จครับ apply และตอนนี้ครับเราได้ตั้งค่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน นี่แหละครับคือ Quick BOQ ง่ายๆแบบนี้ครับ เอาละนะครับเรามาเรียนรู้กันเลยครับทุกคนลองดูนะคิดช้าๆนะตอนนี้ดินขุดของเราเนี่ยมันคืออะไร มันคือ component ที่ชื่อว่า ดินขุดฐานรากใช่ไหมครับทุกคน นี่คือ component ถูกไหมครับทุกคน ถูกไหมแล้ว component นั้นเวลาเราเปลี่ยนปุ๊บมันเปลี่ยนหมดเหมือนกันหมดถูกไหมครับ เอาละต่อไปครับเราก็ควรจะทำอะไรครับเพิ่ม tag ครับ มาที่ tag นะครับ tag นะแล้วกดบวกนะครับ ปกติผมจะใช้คำว่า CV นะ CV work คือต้องมันอยู่แต่ละคนด้วยนะ ผมก็บอกว่าเป็น CV work นะครับแล้วก็งานดิน เอาไว้ฟิลเตอร์นะ CV งานดินแล้วก็ ดินขุดฐานราก คือดินขุดอาจจะมีหลายตัวนะอันนี้ดินขุดฐานราก เห็นไหมครับง่ายไหม เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับเราก็ ย้าย layer ครับ นี่ครับเลือกทั้งหมดครับคืออย่างนี้นะลากจากขวามาซ้ายครับมันจะเลือกทั้งหมดนะอันนี้ trick นะครับของมือโปรนะ หรือมาที่ outliner ก็ได้ ดูรายการ outliner นะครับแล้วก็กดตัวแรก shift ค้างไว้ กดตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ย้าย layer เขาครับให้ไปอยู่ layer งานดิน ฐานรากครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว นะครับอันนี้เราเป็นคลิปตอนที่1 ถึง 10นะเป็น basic นะครับไปดูก่อนนะครับถ้าใครดูไม่ทันต้องมาดูตัวนี้เลยเนี่ยดูไม่ทันอย่าโวยวายนะครับไปดูก่อนให้จบก่อนนะให้เข้าใจก่อนนะครับตอนนี้ครับเรากลับไป tag ครับ เพื่อความแน่ใจครับเราเปลี่ยนโหมดครับตัวนี้เป็น color by tag นะตอนนี้ก็เคลียร์แล้วครับตอนนี้เราย้าย layer เรียบร้อยแล้วแล้วก็มี component name ด้วยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย ต่อไปครับทุกคน ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับมาเริ่มต้นนะครับคิด ปริมาณวัสดุแล้วก็ราคากันครับนะเอาละครับเราจะเริ่มต้นแบบนี้ครับ basic นะครับทุกคนดูนะ ให้เราคลิกไปที่ Quick BOQ ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับเราจะเริ่มต้นคิด BOQ โดยเราจะเริ่มคิดจาก layer หรือ component ครับ ทุกคนนึกภาพออกเนาะว่าอันนี้คือ component ที่ชื่อว่า ดินขุดฐานราก นะครับ แล้วก็มี layer ด้วยนะครับ เอาละเรามี2 choice ครับในการถอดปริมาณครับ choice ที่ 1 ก็คือใช้หลักการของการเลือกจาก tag นะครับ วิธีการดูนะครับทุกคน กดคำสั่งบวกตรงนี้ครับ บวกตรงนี้คือการเพิ่มข้อมูล ง่ายมากนะครับ กดบวก จากนั้นมาครับ มันจะมี choice ให้เลือก 3 ตัวครับ เพิ่มข้อมูลที่ไม่มีในโมเดล อันนี้เป็นค่าโสหุ้ย ค่าดำเนินการ ซึ่งไม่เกี่ยวกับงานดินอยู่แล้วครับ เราก็อย่ายุ่งนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอธิบายอีกที อันที่ 2 ครับ เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดล อันเนี้ยก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เรามีครับ layer tag อะไรพวกเนี้ย entity นิยามอะไรพวกนี้ก็จะดึงข้อมูลเหล่านี้ได้ครับ โอเคนะครับ และอันที่ 3 คืออะไรครับ เพิ่มข้อมูลจากชิ้นงานที่เลือก ในกรณีนี้ครับ มันเหมือนกับตัว generate report อะเราต้องเลือกก่อนนะครับ มันถึงจะเกิดข้อมูลนั้นขึ้นมาให้เราเห็นใช่ไหมครับ เอาละในตอนนี้นะครับ เราจะต้องเลือก choice ที่ง่ายสุดครับก็คือเพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดลครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกอะไรเลยถูกไหมครับ กดครับ จากนั้นครับ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาครับ ให้เราดึงข้อมูลครับ ซึ่งมันจะดึงข้อมูลจาก tag ดึงข้อมูลจาก tag ดึงข้อมูลจาก material วัสดุครับ ภาษีนะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลจาก component หรือ definition เราเรียนมาแล้วหมดแล้วครับ ตอนที่1ถึง10นะอธิบายหมดแล้วนะครับ tag คืออะไร material คืออะไร แล้วก็ definition คืออะไรนะครับ เราดึงจาก tag material definition ในกรณีนี้ทุกคน ก็เดาได้ใช่ไหมครับว่าเราสามารถดึงได้จาก 2 แหล่งครับ อันแรกคือ definition ก็ได้ครับ กดตัวนี้ปุ๊บครับ มันจะมีคำว่าดินขุดฐานราก นี่คือ component ครับ แล้วก็ต่อไปครับ เราต้องการ report อะไรครับ กดตัวนี้ออกไปครับ เราขออะไรครับ ปริมาตรครับ volume หรือเราสามารถเลือกจาก tag ได้ครับ กดที่ tag ครับ ดินขุดฐานราก แล้วก็ ให้เป็นปริมาตรครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าผมสามารถดึงข้อมูลจากนิยามเป็นปริมาตร และสามารถดึงจาก tag เป็นปริมาตรได้ คำถามคือมันต้องตรงกันไหมคำตอบคือต้องตรงกันครับ โอเค ผมกดนะครับ apply ครับ โอเคครับ ข้อมูลทั้งหมดออกมาแล้วครับ มันจะบอกว่า ถ้าเป็นปริมาตรปริมาตรของข้อทั้งคู่ครับ ถ้าเป็น layer ครับ มันจะขึ้นสีส้มครับ งานดิน ดินขุดฐานรากครับ 28.39 คิว ดินขุดฐานรากครับ 28.39 คิว ทั้งคู่ครับให้คำตอบตรงกันครับ เพราะมันมาจากแหล่งนะครับ Object เดียวกันครับ ดังนั้นเองการหาปริมาตรนะครับ สามารถหาได้ 2 วิธีครับ หาด้วยวิธีการเหมารวมเป็น layer หรือดึงจากข้อมูลของ component ครับ หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วจะใช้วิธีไหนดีนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ครับ ถ้าเรามีดินขุดที่มีไม่เท่ากันครับ อย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ครับเป็นกรุ๊ปครับ หรือเป็น component ก็ได้ครับ ถ้ามีหลุมดินขุดฐานรากที่ไม่เท่ากันครับ การทำเป็น component ครับ มันจะเสียเวลาครับ ให้เราย้ายไปอยู่ layer ฐานรากเลยครับ อย่างเงี้ยมันจะจบเลยทันที เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าใครต้องการแยกย่อย F1 ฐานราก F1 ฐานราก F2 ฐานราก F3 ฐานราก F4 ก็ต้องแยกเป็น component ย่อย แล้วก็มาถอดทีละ component ออกมาเป็นปริมาตรก็ได้ พอนึกออกใช่ไหมครับว่าทำแบบนี้ทำให้เราสามารถจะแจกแจงได้หลากหลายรูปแบบนะครับ โอเค ในกรณีนี้ครับ ผมคิดว่าเราจะเอาข้อมูล layer ดีกว่านะครับ ตัวนิยามเนี่ยไม่เอานะครับ โอเค หรือจะเอา component ดีอ่ะไม่เอา layer ดีกว่า เอา layer ออกไปครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะเอา layer ออกไป เรามี 2 วิธีครับ เพราะว่าตอนนี้มันเบิ้ลอยู่นะ ถ้าเราดึงทั้งสองวิธีเลยเนี่ย มันจะเหนื่อยครับ ไม่ใช่เหนื่อย มันจะพลาด มันจะเบิ้ลนะครับ วิธีการนะครับ คืออย่างนี้ครับ ให้เราทำแบบนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งที่งานดินขุดฐานรากครับ จากนั้นคลิกขวาครับ มันจะมีคำว่าลบข้อมูลในแถวที่หนึ่ง วิธีนี้คือวิธีที่ลบได้เลยทันทีนะครับ แต่วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่มีวิธีหนึ่งครับ มีสองวิธี วิธีที่สองครับ แบบนี้ครับ ให้กลับไปที่คำสั่งครับ บวกครับ แล้วไปที่คำสั่งครับ เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดล จากนั้นมาครับ เราก็ติ๊กออกไปครับตรงนี้ เข้าใจไหมครับเอาออกไปเลยก็ได้ มีสองวิธีนะ แล้วแต่เราจะเลือกครับ อ่ะ ผมเอาวิธีนี้ครับ จากนั้นมาก็กดครับ apply และตอนนี้ครับทุกคน เห็นไหม ผมก็จะได้ปริมาตรมาแล้วครับ ค่าที่อ่านได้คือ 28.39 ลูกบาศก์เมตรครับ คำถามต่อไปครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่ามันถูกหรือเปล่า วิธีการเช็คก็ง่ายมากครับ ทุกคนดูนะการเช็คนะครับ โปรแกรมนี้ง่ายมากๆนะครับ การเช็คง่ายมากครับ มีหลายวิธีครับ วิธีแรกนะครับ คือการเช็คว่ามันดึงข้อมูลทั้งหมดหรือยังครับ วิธีการก็คือการกดไปที่แถวข้อมูลครับ แล้วกดคำสั่งหลอดไฟครับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นจากตำแหน่งครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ครับ เห็นไหมมันขึ้นสีน้ำเงินอยู่เนี้ยทั้งหมดครับ อ่ะปิดตัวนี้ เห็นไหมครับว่า อย่างเงี้ยคือถูกต้องครับ สมมุตินะครับว่าถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งครับ ถูกสร้างขึ้นมาครับ แล้วไม่มีสีครับ แบบนี้ครับ กดปุ๊บ หลอดไฟครับ ไม่มีสีครับแปลว่าตรงนี้มันหลุดถูกไหมครับดังนั้นเองเนี่ยตรงนี้สำคัญมากนะครับ ที่เราจะต้องระวังให้ดีดังนั้นการเช็คหลอดไฟครับ ถือว่าดีมากครับ ต่อไปครับเช็ควิธีที่2ครับ เช็คทีละตัวครับ เอาละผมต้องการรู้ว่าอันนี้คือปริมาตรเท่าไหร่ครับ ในนี้บอก 2.37 คิว แต่เราจะเช็คยังไงครับ วิธีการคือแบบนี้ครับ ให้เราติ๊กคำสั่งตรงนี้ครับ คลิกแสดงข้อมูลส่วนที่เลือกไว้เท่านั้น เพราะถ้าเราติ๊กตรงนี้ครับ เวลาเรากดนะครับ มันจะต้องตรวจสอบตัวเดียวได้ไง อันนี้คือ 2.37 อันนี้คือ 2.37 ตรงกันครับ กดตัวนี้ครับ คลิก กดอัปเดตครับ ตรงกันถูกไหมครับ อ่ะ กด 2 ตัวนี้ กดอัปเดต 4.73 ครับ เข้าใจไหมครับ เราสามารถเช็คทีละตัวได้ ซึ่งแน่นอนครับ ตอนนี้กดตรงนี้ปุ๊บ กดอัปเดตครับ 2.37 ครับ ต้องอัปเดตทุกครั้งนะ มันถึงจะอัปเดตราคาใหม่ครับ อัปเดตครับ เห็นไหมครับ 2.37 ตรงกันครับ ตรงนี้ครับ 2.37 2.37 โอเคไหมครับทุกคน หรือถ้าผมไม่คลิกอะไรเลยครับ มันคือทั้งหมดครับ 28.39 ครับ หรือเราจะเช็คโดยการแบบว่าเช็ครวมก็ได้ครับ วิธีการคือผมก็ copy ตัวนี้ออกมาครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะระเบิดออกทั้งหมดครับ คลิกขวา explode จากนั้นผมจะ make group ไว้ด้วยกันอีกครั้งนึงครับ เพื่อจะให้เป็น solid ครับ และตอนนี้ครับ ปริมาตรทั้งหมดก็คือ 28.39 ซึ่งตรงกับเราครับ 28.39 และนี่แหละครับคือเบสิกง่ายๆครับในการทำงานครับ การคิดปริมาตรงานดินขุดด้วยการใช้คำสั่ง definition ครับในการถอด จริงๆใช้ layer ก็ได้นะครับ แต่เราใช้ definition ครับ นี่แหละครับคือหลักการนะที่เราใช้ในการถอดซึ่งง่ายมากๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเรียนรู้นะครับ วิธีการนะครับทำอีกครั้งหนึ่งนะ จะเป็นทรายหยาบ แล้วก็คอนกรีตหยาบนะครับเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ